ตามมาติดๆใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวโกนอีกทีตอนนี้
อะไรนี่ก็ตัดเข่ง
บอกว่าบวชห้ามสึกที่นั่นน่า ว่าจะบอกบวชห้ามสึกไม่น่า เดี๋ยวเกิดไม่สึกยุ่ง
ไว้ให้นักเทศบวชอ่ะไม่ต้องสึกแล้ว
บวชได้ครับเขาต้องการอยู่แต่ผมไม่บวชครับ เจ้าวาดต้องการแต่
เอามาตัดมาลูก เอาเว้ยมาตัดเด้อโยมตัดย่าง
ไปตัดผมมาให้ผู้ชายตัด
มา แล้ว
ตัดก่อนเลย
ถ่ายเป็นวิดีโอกัน
ข้างหลังเดินตาม
โอ้โหไกลเอา
ไม่น่าเหมือนกันมันน่า
แล้วตัดผิดคน
ออกกลับบ้านได้
ตัด
เลยตัดคู่เลย
ตัดหูใช่ไหม
ดีเหรอ
โอ้ผมมากเลย
ไกล ตัดบาง
เก็บเป็นยูทูบไปดู
อ๋อลงยูทูบ
ไปลพบุรีใช่ป่ะ บอกไปลพบุรีไปตัดลงยูทูบเลย
อืม
หายเพื่อนสมาชิกกันหมดเลย
นู่น
สามครั้งนะ
โอ้ไม่
โอ้ไม่เอาเสื้อเนี่ยมา
ไม่มีเลย มีตัวเดียวที่เขาขังข้างบนห้องอ่ะ ที่เขาเลี้ยงไว้ในกรงหมา บอก มันมีในกรงตัว
ตอนแรกไม่ถอด เออเนาะก็ถอดแล้ว
เบาเบาหน่อยไม่งั้นรอบ่าย2-3 โมงยังไม่ออก
ก็ได้1,000ได้เท่ากัน
เช้ารอบที่สามรอบ
ขอบใจช่างหน่อยมากนะ
ไม่มันในงานสบายมันไม่ค่อยมีอะไรให้ทำ
เออ
เมื่อกี้มันขึ้นเหมือนมีใครโทรมาเลย
เขาใหญ่
ไอ้ลุงพอตัดแล้วล่ะ
กลับไปที่ครับ กดสนใจรับ
กล้องนี้ smooth มากเลย
ถ่ายไว้ครับ ถ่ายไว้ครับถ่ายให้หมดทุกคนเลย
ตกใจเนี่ย
เดี๋ยวแบตมันจะหมดเนี่ยเลยไม่ได้เปิดแสงแรง
ตะไกลไป ไม่ตะไกล ไปยืนตรงนู้นบังกล้องเขา
เอาก้าวมาตังไปตัดเร็ว ไปตัดไปตัด ไม่ได้ ไม่ได้ต้องไปตัด ไปไป ไปเร็วไปไป
ใครไหม
ตัด ไปดิ
เอ๊ะเพื่อนมีเพื่อนมาป่ะเนี่ย
ฮะ ยังไม่มีเนี่ยไปตัดดิ
อ้าวพี่เต้ไม่มา
เต้ไปบ้านพี่ ไปมาตังไปเร็ว
ต่อยเลย ตัดผมลงตัดนิ้ว ยังไงก็ไม่รอด
ใจมัน ญาติผู้ใหญ่เชิญค่ะ ญาติผู้ใหญ่เชิญค่ะ
พ้นมาไม่ไหว ครับ90แล้ว
ก็ต้อง
ไม่ใช่ไปให้เขาเล็มที่นู่น แล้วเดี๋ยวกลับมา เดี๋ยวนี่รอก่อน
ถามหลวงพี่ก่อน
ได้
น่าจะไถเลยแหละหลวงพี่น่าจะไถเลยแหละ
เขาจะถ่ายแล้วนะ
เอาสิเอาลูก บอกหลวงพี่ก่อนบอกหลวงพี่ดิ เกดพูดดิ
ดีกว่าเป็นแบบนี้
ของผมไง ติดงาน ยังไม่เสร็จเร่งงานลูกค้า
ถ่ายรูปก่อนไหม ถ่ายรูปอ่ะถ่ายรูปอ่ะถ่ายรูปอ่ะ ถ่ายรูปเอาลุงยืนลุงกับป้ายืนก่อน ลุงกับป้ายืนก่อนข้างหลัง
ไม่ดูโดนเขาเลยให้โกน เขาเลย
ให้พี่โกนอย่างเดียว
โกนไงเอาเงินเนี่ยโกน
โกนเลยเหรอ
ลมมันพัดไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาเก็บ เหลืออีกคนหมดแล้วหมดแล้วฮะ
น่าจะหมด
หมดแล้ว
น่าจะคนสุด
ท้ายหมอ
เหมือนแบตจะหมด อีกสักห้าห้ากันเรา เจอตอนโกน
ตอนเรามีโกน ไปสมัย
หัวหลุด แล้วมันแก่
ทำแทบ ระวังสิว ไม่ไรแบตเตอรี่ไม่เท่าไหร่ต้องมีโกน
บอกหลวงพี่ลองส่งตัง ไม่ได้หรอกหลวงพี่บอกต้องเอาร้านวัด
ตรงในกัน
ฟังลูกนะ ไม่พ่อมาเราอยู่นี่นะ แม่
เพิ่ม
จ้าจ้าจ้า วันที่12พี่ ลูกบ้านไม่แก้มใหญ่
หนึ่งสองสาม
เห็นภาพก็รู้ว่าเป็น
หนึ่งสองสาม
ใหญ่
หนึ่งสอง รูปนะครับ หนึ่งสองสาม
ใครกับหลานมา
ร่วมกัน เอาร่วมมาร่วมเรามา ไว้ที่ โอเคก็พูดมาร่วม
ลงไหม
หนึ่งสองสาม ดูครับหนึ่งสองสาม
ใครกับหลานมา
ขอบคุณนะคะ
ได้ ใส่เสื้อไอ้ใส่เสือเขา เพราะว่าถ้าทำแบบนี้เดี๋ยวพรรษา หาหมวยไม่ทำอะไรกัน บอกว่าเฝ้าคนใกล้เฝ้าคนใกล้
มาล็อก
อ๋อมันไม่โดนแสง มันเป็นดวงดวงอ่ะ
เป็นอันเสร็จพิธีครับผม